เตรียมตัวไปทำงานจ้าทุกคน วันนี้ไปล้างถนนกันจ้ะ อุ้ย ลมแรงมากเลยค่ะข้างนอก ลมแรงแรงหนาว อากาศหนาวมากวันนี้ อยู่เมืองนอกเนาะหนาวแค่ไหนก็ต้องไปทำงานจ้ะ งานทำงานทำงานหนาวหนาวฝนฝน ไปทำงานกันค่ะทุกคน เตรียมความพร้อมเดินทางไป ล้างถนนกันค่ะ ตอนนี้ก็ รอคนขับ ตอนนี้โชเฟอร์เข้าไปเตรียมของ เตรียมอุปกรณ์สำหรับ ใช้ล้างถนนค่ะ วันนี้ก็ไปกับรถคันที่ใช้ล้างถนน ทำงานทำงานค่ะทุกคน ให้ชมบรรยากาศข้างนอกลมแรงมากๆเลยค่ะ ลมแรงฝนตกลมแรงดูสิคะ ต้นไม้ โยกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนี่ ลมแรงมากๆเลย นี่จ้ะ ต้นไม้โยกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย ลมแรงมาก หนาว ฝนตกลมแรงหนาวด้วย เดี๋ยวต่อเรื่อยๆนะคะทุกคนทีละช็อตค่ะทีละช็อตค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวรอคนโชเฟอร์ ไปล้างถนนพี่สมปองก็มาทำคลิปกับเขาช่วยบ้างเล็กน้อย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ลาปุยลาปุย
Ouais.
ฝนตกฝนตกใจลองปากเลฝนตก
Ah, je peux pas le couper celui-là.
Ça va pas?
Faut que je réfléchisse.
มาถึงที่เติมน้ำจ้ะตอนนี้มาเติมน้ำค่ะทุกคน ก็เลยเก็บภาพวิวสวยๆอีกนิดนึง นะคะ นี่ชม นี่ค่ะ ในการที่เติมน้ำจ้ะ เปิดก๊อกน้ำแล้วก็เติมน้ำ เพื่อเอาไป ล้างถนนค่ะ อันนี้ข้างนอกนะคะวิวข้างนอก หนาวมากเลยค่ะทุกคนพี่สมปองก็นั่งอยู่ในรถให้ คุณผู้ชายเขาทำเนาะเราเป็นคุณผู้หญิงเรามีหน้าที่นั่งคอย ตามเข้ามา ช่วยเขาไม่ได้มากก็นิดๆหน่อยๆเพราะว่าไป รถนี่เขาทำด้วย automatic เนาะเขาล้าง เขาจะมีน้ำยามีน้ำพร้อมอยู่ในตัวเขาจะใช้ล้าง automatic ค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันอีกนะคะทุกคนฝนก็ตกลมก็แรงหนาวก็หนาวแต่งานก็ต้องทำค่ะ พี่สมปองมาช่วยลุ้นงานเขาแล้วก็มาเก็บภาพสวยๆวิวสวยๆฝากเพื่อนๆนะคะทุกคนเดี๋ยวมาต่อกันอีกเนาะ มาถึงแล้วเข้าไปติดต่อแล้วค่ะ มาทำตรงไหนยังไงล้างตรงไหน เข้าไปตรงข้างในค่ะ เยอะมาก โอ้อีซี่
Ouais.
นี่จ้ะที่จะต้องล้าง แถบนี้เลยเลอะมากเลยจ้ะ กำลังเช็คดูว่าขนาดไหนเท่าไหร่ กำลังเคลียร์เพราะว่าเลอะมากเลยค่ะ กำลังเช็คกำลังถ่ายรูป เช็คราคาก่อนตกลงกันก่อน เพราะถ้าที่ตกลงไว้ ไม่เยอะแต่พอมาถึงแล้วเยอะก็เลยต้องคุยกันก่อน ถอยรถหลบ ให้การทำงานสะดวกขึ้น เพราะว่ารถเหมือนก็รถออกมาจากป่าจากฟอเรสต์จากป่าเนาะ เยอะมากเลยจ้ะพอเขาถอยออกไปแล้วเห็นโอ้เยอะหนาด้วย แต่นี่คันใหญ่คันหนึ่งกำลังออกไปรถขนส่งของเขานี่จ้ะ เยอะมากๆค่ะ